สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ เนื้อหาคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมทีมต่างๆใน Overwatch League รอบ Playoff ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถึงเล่นกันแต่ comp เดิมๆ มีการเปลี่ยนแปลงบ้างในบางด่านบางทีมเนาะแต่ก็นับว่าน้อยมากๆ สรุป comp นี้เนี่ยมันดียังไง มันเก่งยังไงทำไมเขาถึงเล่นกัน เราจะมาคุยกันครับ แต่ก่อนเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน ผมขอแนะนำร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ คือตอนนี้ถ้าใครที่ได้ดูลีกน่าจะเห็นกันเนาะว่า meta มัน meta เดิมๆ คนเล่นแต่ comp เดิมๆเหมือนกันมาก แล้วทำไมเขาถึงเล่นอย่างนั้น มันเก่งยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เป็นคลิปของโค้ชมิวส์ ถ้าใครอยากสนับสนุน original video ก็มาสนับสนุนได้นะครับ คลิปนี้เราใช้คำว่า comp เยอะมาก ผมจะอธิบายนิดนึงว่า comp มันหมายถึงอะไรเนาะ comp อ่ะมันย่อมาจาก composition ก็คือส่วนประกอบใช่ไหมคำเต็มๆก็คือเขาจะเรียกว่า team comp ก็คือทีมเราอ่ะจะเล่นตัวอะไรบ้าง ในที่นี้เราจะขอเรียกสั้นๆว่า comp นะครับ คืองี้ patch Overwatch League อ่ะมันไม่ใช่ patch เดียวกับที่เราเล่น rank อยู่นะ มันเป็น patch ที่ซาเลียโดน nerf แล้ว เกนจิโดน nerf แล้วดีว่าโดน nerf แล้ว แล้วก็ซอมบราโดน nerf แล้วทำให้ meta ของ Overwatch League เนี่ยอาจจะไม่เหมือนใน rank อันนี้เข้าใจก่อนนะครับ ที่เราจะเห็นบ่อยๆตอนนี้คืออะไรโซเจน Reaper Winston ลูซิโอ Kiriko ห้าตัวนี้มาทุก map ทุกแมชทุกคู่เล่นกันแต่ comp นี้ มีน้อยมาก มีแค่บางทีมเท่านั้นที่แบบเห็นบาง map อ่ะจะหยิบบางตัวมาเปลี่ยนบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนกลับมาเล่น comp นี้อยู่ดี ซึ่ง comp เนี้ยมันนับเป็นหนึ่งใน comp dive เหมือนกัน comp dive คืออะไร dive คือให้คิดง่ายๆคำว่า dive ปกติแปลว่าดำน้ำใช่ไหมในที่นี้มันคือการเหมือนกระโดดเข้าไปใส่ศัตรูเพื่อจะฆ่าใครสักคนเลย อันเนี้ยจะเรียกว่า comp dive ผมมีคำถามหนึ่งอี Kiriko ในสถานการณ์นี้ใช้เมื่อไหร่ดีที่สุดคำตอบง่ายๆเลยคือใช้เมื่อ Reaper มี ulti ถูกป่ะจะเป็น Reaper ฝั่งตรงข้ามหรือ Reaper ฝั่งเราก็ได้เพราะว่ามัน save ให้ ulti เขาฆ่าเราไม่ได้ ถ้าใช้ใส่ ulti Reaper ฝั่งเราอ่ะมันก็ช่วย Reaper เราได้ทำให้ Reaper เราไม่ตาย แล้วดู pick rate ครับ คุณดู pick rate ฮีโร่ตอนนี้ฮะ ว่า Overwatch League เลือกตัวอะไรเท่าไหร่ครับลูซิโอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการที่คุณจะ dive ศัตรูได้ดี คุณต้องการ speed แล้ว support ตัวเดียวที่มี speed boost ก็คือลูซิโอ เพราะฉะนั้นลูซิโอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองครับโซเจน ดี พี เอส ที่มีความสามารถรอบด้านทำอะไรก็เก่งไปหมด เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมา Kiriko เก้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเห็นว่าแบปติส หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่า Kiriko กับแบปติสเนี่ยโอเคอาจจะมีบ้างเขาอาจจะเปลี่ยนแบปติสมาบ้างบางจังหวะ เพราะว่ามีอมตะเหมือนกัน อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น Kiriko เพราะว่า Kiriko เก่งกว่าแบปติสอยู่ดี มี skill การเคลื่อนที่คือ warp หาเพื่อน มี skill E คืออมตะแบบแบปติสดีกว่าด้วยซ้ำแล้ว ulti ที่ก็ใช้ประโยชน์ได้อาจจะเรียกได้ว่ามากกว่าแบปติส Reaper เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาคุณ dive เวลาคุณอยากฆ่าศัตรูคุณเข้าไปอัดหน้าเขาเนี่ย damage Reaper คือโคตรแรง ยิ่งคุณมีลูซิโอ boost speed ให้คุณด้วย สบายมาก ต่อไปคือ Winston เก้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ comp dive ปกติใช้ตัวที่โดดเข้าหาศัตรูได้ Winston D.Va จะเก่งมากนะเวลา comp dive นะ D.Va ในลีกเพิ่งโดน nerf ไป เพราะฉะนั้นลิงก็เลยพังงาดขึ้นมา มีโอริซ่าโผล่มา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งแบบเอาจริงว่าไม่มีคนเล่น มี Roadhog โผล่มาด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เผื่อว่าแบบโดนดักหน้าบ้าน ถ้าเราเอา Roadhog มาฆ่าใครก่อนได้ ก็แทบจะชนะ fight แรกไปเลย ถูกไหมประเด็นของเรื่องนี้ก็คือว่าตอนนี้ทุกคนมันเล่น comp นี้ใช่ไหม คนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ย แต่ Winston อ่ะมันโดนเคาน์เตอร์ด้วย Reaper ไม่ใช่เหรอวะคำตอบคือมันไม่ใช่นะ คือแน่นอนแหละ เข้าใจว่า Winston เนี่ยเกลียด Reaper ตรงที่ว่ามันยิงแรงมากเวลาอยู่ใกล้ถูกไหม แต่มันไม่ได้โดน hard counter ด้วย Reaper เว้ย มันไม่ใช่ว่าถ้าเขาหยิบ Reaper มาคุณเล่น Winston ไม่ได้เลย ไม่ใช่ คุณยังเล่นได้อยู่ แต่คุณต้องเล่นแบบหลบ Reaper ต้องเล่นแบบไม่ไปยุ่งกับ Reaper ตรงๆ ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปอ่ะคือในความคิดของผมเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังว่าเขาจะคิดว่าทำไม comp นี้มันถึงมาฮิตตอนนี้มันดียังไงนะครับ อย่างแรกที่จะต้องพูดถึงเรื่อง comp dive เนี่ยคือจะยกตัวอย่างของ Overwatch หนึ่ง Overwatch หนึ่งเนี่ยมี หก คนมีแท้งสองตัวใช่ไหมแท้งหนึ่งตัวคือ Winston ที่ผมบอกไปสอง D.Va สาม ดี พี เอส ใช่ไหมเป็นเกนจิ Tracer อ่ะอันนี้คือ traditional dive เลยนะเกนจิ Tracer เป็นตัวที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่สูง ส่วนสอง sup เป็น Lucio Ana สองทีมเนี่ยเวลาเล่น traditional dive มาเจอกัน วิธีการก็คือคุยกันเพื่อ set up บอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนได้ info มาปุ๊บ เป้าหมายคือการฆ่าศัตรูที่เคลื่อนที่ได้ช้าที่สุด ซึ่งก็คืออานาครับ ให้ได้ ใครฆ่าอานาได้ก่อน แทบจะเรียกได้ว่าชนะไปเลย ขึ้นกับการสื่อสารขึ้นกับการเข้าทำกับการ set up อะไรเงี้ย พอฆ่าอานาได้แล้ว heal หลักหายไป ที่เหลือก็ค่อยมาเก็บว่าจะฆ่าใครต่อลูซิโอหลุด position ไหมลูซิโอใช้ boost ไปยังอะไรเงี้ย หรือว่าเกนจิใช้ dash ไปยังไม่มี reflect หรือเปล่า Tracer no recall หรือเปล่า ลิงไม่มีโดดไม่มีโล่หรือเปล่า ก็มาไล่กันทีหลัง แต่อนาต้องตายก่อน แต่ dive รอบเนี้ยเฮ้ยอนาหายไปว่ะ เป็น Kiriko มาแทน แล้วเกนจิก็ไม่มี Tracer ก็ไม่มี มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าตัวแปรสำคัญที่สุดคือ Kiriko ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยดูมาหรือเปล่า comp traditional dive ที่ผมพูดไปอ่ะ บางครั้งอ่ะเขาจะหยิบมอยล่ามาแทนอนาเว้ย ด้วยเหตุผลที่ว่าอนามันตายง่าย ถ้าคนเล่นอนาไม่เก่งเอาตัวรอดไม่เก่ง หรือว่าทีมเรา dive ไม่ดีเท่า เราจะแพ้บ่อยมากเพราะอนาเราตายก่อน บางครั้งจะหยิบมอยล่ามาแทน เพื่อเอามอยล่า ไปได้กับทีม เพราะว่ามอยล่ามี skill fade เคลื่อนที่ตามเพื่อนได้ เอาตัวรอดก็ได้ เหตุผลของ Kiriko เนี่ยมันคล้ายๆ การที่เปลี่ยนอนามาเป็นมอยล่าเลย คือ Kiriko มี skill ในการเคลื่อนที่ก็คือการ warp แต่ว่ามันไม่ได้ใช้เคลื่อนที่ได้อย่างเดียวไง มันใช้เพื่อไปได้กับเพื่อนก็ได้ ซึ่งพอ Kiriko เข้ามาแทนอนาปุ๊บกลายเป็นว่าสอง support ลูซิโอกับ Kiriko เนี่ยเป็นตัวที่ dive ยากทั้งคู่ ก็คือถ้าให้เปรียบเทียบกับของเก่าก็คือเปลี่ยนอนาเป็นมอยล่าก็คือลูซิโอมอยล่าเออก็ได้ยากทั้งคู่ถูกไหมแต่ว่าตอนนี้มอยล่ามันทำได้แค่ damage กับ heal อะคุณ ในขณะที่ Kiriko มีมากกว่านั้น damage ก็ได้ heal ก็ดีรวมถึง skill E ที่มีผลต่อเกมมากๆ เพราะฉะนั้นคนเลือก Kiriko มากกว่ามอยล่าอยู่แล้วเอออย่าลืม ulti นางก็โหดจัดๆอ้าวคำถามต่อมาแล้ว comp dive ปกติอะมันคือการ dive ตัวที่ไม่มี skill การเคลื่อนที่อย่างอนาไม่ใช่เหรอ แล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยทุกตัวมันมี skill เคลื่อนที่หมดเลยอะ Reaper มี Wraith Form มี skill E warp ได้เอ่อโซเจนมี skill Left Shift เพื่อไถแล้วก็ขึ้น high ground ได้ Winston มีกระโดดมีโล่ส่วนสอง sup อย่างที่เราพูดไปหนีได้อยู่แล้วอ้าวแล้วอย่างนี้จะ dive ใครก่อน คุณต้องอย่าลืมว่าทุก skill ที่ว่ามา มันเป็น skill ที่ติด cooldown ทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเล่น dive แบบนี้มันจะไม่ใช่ dive ที่แบบอยู่ดีก็โถมใส่เลย แล้วฆ่าเขาให้ได้ก่อน ไม่ใช่ มันจะเป็นการเล่น dive ที่แบบดูซิว่าศัตรูใช้อะไรไปแล้วบ้าง แล้วไปฆ่าตัวนั้นที่ใช้ทรัพยากรไปแล้ว สมมุติว่า Reaper Wraith Form ไปแล้ว เราเห็นแล้ว เฮ้ย Reaper Wraith Form ไปแล้วเพื่อน speed boost โถมแม่งเลยฆ่า Reaper ก่อน Reaper ตาย จบ fight นี้แทบจะชนะแล้ว หรือว่าโซเจนใช้สไลด์ไปแล้ว หวานหมูดิ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ โถมนะ speed boost เรียบร้อยโซเจนตาย comp เนี้ยโซเจนกับ Kiriko เนี่ยเป็นตัวที่สามารถล่อให้ศัตรูใช้ skill บางอย่าง เพื่อตอบโต้ได้ดีมากๆ ถ้ายกตัวอย่างโซเจนคือ skill E ของนางเนาะ ถ้าใช้ถูกจังหวะจริงๆอ่ะแบบศัตรูเดินมาแล้วมาติด choke แล้วติด skill E ของนาง มันกลายเป็นว่าเดินผ่านไม่ได้ ถ้าอยากเดินผ่านอาจจะต้อง speed boost เพื่อช่วย หรือว่าอาจจะต้อง Kiriko E เพื่อให้เพื่อนไม่เจ็บตอนเดินผ่านศัตรูก็เสีย cooldown ไปเลยถูกไหมหรือว่าเสียเวลาถูกไหมถ้าศัตรูเลือกจะไม่เข้าเอาหรือว่าอย่าง Kiriko ที่สามารถไปเล่น off angle ได้ off angle ก็คือเหมือนว่าหามุมยิงมุมอื่นที่ไม่ใช่มุมเดียวกับที่เพื่อนอยู่แล้วอ่ะอาจจะเป็นคนละมุมกับ Reaper เป็นคนละมุมกับ Winston อย่างเงี้ยที่เขาอยู่กันใช่ไหมเพราะว่า Kiriko เนี่ยการคลิกขวามันไม่มีการลด damage แม้จะระยะไกลแค่ไหนก็ตาม แล้วถ้าศัตรูจะมาไล่คุณคุณ warp หาเพื่อนเออสมมติว่าเขาเห็นว่าเฮ้ย Kiriko อยู่คนเดียว Kiriko อยู่คนเดียว speed boost มาจะไล่ Kiriko แค่ warp สรุป speed boost นะไรประโยชน์กลายเป็นว่าลูซิโอฝั่งนั้นใช้ speed boost ไปแล้วใช่ไหมลูซิโอฝั่งเรายังไม่ได้ใช้เราก็โถมเขาได้แล้วเขาหนีไม่ได้ด้วย หรือว่าอย่างโซเจนเองที่ก็หา off angle ได้เหมือนกับ Kiriko เลย แล้วโซเจนมันยิงแรงกว่าด้วยถูกไหมมีโอกาสในการคลิกขวาเพื่อ one shot ได้ด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นใน off angle เพื่อ pick off ศัตรูเนี่ยโซเจนก็ทำได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ในทางเดียวคิริโกะคือสมมุติศัตรูจะ speed boost มาไล่โซเจนที่ off angle อยู่เงี้ย โซเจนมันก็สไลด์มาหาเพื่อนได้ลูซิโอคุณที่ใช้ speed boost ไปไล่ก็กลายเป็นว่าไม่มี speed boost เราก็ speed boost ไปไล่โถมเขาได้โดยที่เขาหนีไม่ทัน หรือมันไม่ได้มีแค่นี้ เวลาที่กำลัง poke กันไป poke กันมา สมมุติว่ายังไม่มีใครยอมใช้ cooldown อะไร มันอาจจะขึ้นกับโซเจนอย่างเงี้ยว่าโซเจนเก็บชาร์จ แล้วยิงที่ขวาโดนใครหรือเปล่า พอถ้ายิงโดนใครขึ้นมา คนนั้นเจ็บหรือคนนั้นตายไปเลยถูกไหมสมมุติว่าตายไปเลยก็คือ สี่ วี ห้า ทันที คุณก็แค่ไล่โถมให้เขาใช้ cooldown ไปได้เลยถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเจ็บ คุณอยากโถมคนที่เจ็บแน่ๆแหละ แต่ว่าเขาฝั่งตรงข้ามก็ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยคนที่เจ็บ แล้วฝั่งตรงข้ามก็ต้องใช้ทรัพยากรใช้ skill ในการช่วยคนนั้น หรือว่าคนนั้นอาจจะแบบสมมุติว่าเป็นโซเจนที่เจ็บ อาจจะสไลด์กลับไปหาเพื่อน แปลว่าโซเจนไม่มี skill สไลด์ณตอนนั้น เราก็ได้โซเจนได้เลยถูกไหมหรือว่าสมมุติว่าโซเจนเรายิง Reaper เจ็บ อ้าว Reaper มันก็ต้อง Wraith Form หนีถูกป่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย อย่างน้อยก็ต้อง Wraith Form หนีกลับไปหาเพื่อน แปลว่าเราสามารถโถม Reaper ให้ตายได้เลย หลังจากที่โซเจนยิงจนเขาเจ็บ ไม่ต้องโซเจนหรอก Kiriko ก็ยังทำได้เลย Kiriko ถ้าปาหัวแม่นพอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ใช่เบาๆนะ ulti เนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทรัพยากรเนาะ คือจะมองว่า ulti คือ cooldown ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วอะแต่ว่า ulti มันใช้เวลาเก็บนานกว่าแค่นั้นเองเนาะ ถามว่าใน comp นี้มันใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือหลายๆ ulti มันเข้ากันได้ดีครับ Death Blossom บวกกับ Kitsune Rush มันทำให้ Death Blossom แบบเก่งขึ้นมากๆ หรือว่า Overclock โอเค คือตัวโซเจนอะมันอาจจะไม่ได้เข้ากับใครดีขนาดนั้น แต่ด้วยตัวของมันเองอะมันเก่งมากพอ แล้วยิ่งมันได้ speed ด้วยจาก Kitsune Rush ก็ได้จาก speed boost ของลูซิโอก็ได้ทำให้มันไปยัง position ที่ดีกว่า เพื่อหาจุดยิงได้ดีกว่า ulti Winston ก็เรื่องเอาตัวรอด แล้วก็ทำให้ศัตรูเสีย position นั่นเองเนาะหรือว่าเผลอๆอาจจะฆ่าศัตรูเลยก็ได้ อย่าง ulti อีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะใช้ยากหน่อยใน comp เนี้ยก็คือ ulti Death Blossom เนาะคือมันต้องมี setup พอสมควร มันต้องมีการเช็คว่าศัตรูใช้ skill อะไรไปบ้างหรือยัง สมมติ Kiriko ใช้ E ไปแล้วโอเค นั่นแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะใช้แล้วฆ่าใครได้สูงมาก หรือว่าลูซิโอใช้ boost ไปยังใช้ boost speed ไปหรือยังอ่ะถ้าลูซิโอใช้ boost ไปแล้วด้วยใช้ speed ไปแล้วด้วยอ้าวแปลว่า Reaper นี่คือเข้าไปไม่โดน boost แน่ๆไม่โดน E Kiriko แน่ๆเขา speed boost หนีไม่ได้ด้วยแน่ๆอันนี้คือแบบแทบจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออถ้าเขาไม่มี beat อ่ะแทบจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคือบาง ulti มันก็ไม่ต้องเตรียมตัว setup มาก แต่ว่า ulti Reaper เนี่ยเป็น ulti เดียวใน comp นี้เลยที่ต้อง setup เยอะหน่อย เพราะมันโดน deny ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าใช้ดีๆมันก็มีผลมากเออ Death Blossom คืออย่าง comp เนี้ยต้องพูดก่อนว่ามันไม่ได้แบบตายตัวนะ ด้วยความที่มันเป็น comp ที่ Overwatch League ใช้แข่งเนาะแล้ว patch ปัจจุบันก็ยังไม่ใช่ patch เดียวกันกับของเราด้วยนะครับ เราก็ต้องรอไปก่อน แล้วที่สำคัญคือ comp เนี้ยมันต้องใช้การสื่อสารสูงมาก เพราะว่าทุกตัวมันมี skill เคลื่อนที่หมดไง แล้วถ้าเราไดมั่วๆ มันก็หนีได้ มันหนีง่ายมาก มันก็กลายเป็นว่าเราฆ่าไม่ได้ แล้วเราใช้ทรัพยากรไปไล่เขา กลายเป็นว่าเราเสียทรัพยากรแต่เขายังไม่เสียอย่างเงี้ยเขาก็มาโถมเรากลับได้นึกออกปะค่อนข้างยากถ้าจะเอาไปเล่นใน rank คือเล่นในระดับ Overwatch League โอเคมันทำได้ แต่ว่าเล่นใน rank เนี่ยอาจจะยาก เพราะว่าคนไม่สื่อสารกันด้วยซ้ำหรือว่าสื่อสารกันก็ค่อนข้างน้อย อาจจะต้อง rank สูงๆ ถึงจะยอมคุยกัน รวมถึงตัวอย่าง Kiriko แล้วก็โซเจนที่เป็นตัวที่แบกได้นะ แต่คุณต้องเล่นเก่งด้วยเช่นกัน คุณต้อง aim แม่น คุณต้องยิงโดน เพราะถ้ามันยิงไม่โดนกลายเป็นว่า comp นี้มันก็ไม่เก่งเท่าไหร่ คุณอาจจะเปลี่ยนโซเจนเป็นแบบแคสซิดี้เป็นแบบ เจ็ดหก เพื่อจ่าย damage ได้ต่อเนื่องกว่าด้วยซ้ำถ้าคุณยิงคลิกขวาโซเจนไม่เก่ง หรือว่าอาจจะเล่นแอชอืมแบบนั้นอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำคือโดยรวมแล้วอ่ะ comp เนี้ยมันเป็น comp ที่เก่งมากใน Overwatch League เป็น comp ที่เก่งมากสำหรับทีมที่คุยกันเยอะๆสื่อสารกันดีๆนะครับแต่เมื่อไหร่ถ้ามันเป็น rank อ่ะมันทำอย่างนั้นไม่ได้เสมอไปเนาะเออ จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นเพียงการยกตัวอย่างมาเฉยๆนะในสถานการณ์การเล่นจริงเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับหากผมพูดอะไรผิดไปหรือว่ามีอะไรอยากมาแชร์กันคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์หรือสมัคร Member Donate Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย